สวัสดีครับพบกับแนะนำอุปกรณ์ตกปลากับเรือลงเลนะครับผมพบกับนาอ้นเช่นเคยอ่านานาสงสัยแล้วสิว่าขับรถแล้วจะรีวิวของยังไงใช่ไหมครับรีวิวได้ครับอ๋อไม่ใช่ ก็คือวันนี้ผมมีภารกิจนะครับจะนำคัน Shimano Game Type นะครับ Light Jig นะครับผม ตัว full solid เนี่ยไปส่งคุณน้าวสินที่เป็น เอฟ ซี อยู่จังหวัดชลบุรีนะครับผม ก็ ถามว่า โอ้โหคันเบ็ดคันเดียว ขับรถไปส่งกรุงเทพเฮ้ยอย่างนี้เจ๋งเลยเดี๋ยวสั่งนะอ้นอ๋อไม่ใช่นะครับพอดีมันมีประเด็นจะเล่าให้ฟังก็ก่อนเข้าเรื่องรีวิวนะครับก็จะมาเป็นคลิปเตือนภัยนิดนึงครับเกี่ยวกับการขนส่งคันเบ็ดนะฮะพอดีนะอ้นที่ร้านเนี่ยลงเลฟิชชิ่งช็อปนะก็ส่งตั้งแต่เปิดร้านมาก็ส่ง สามสิบสี่สิบ คันได้แล้วนะก็ไม่เจออุบัติก็ไม่เจอเหตุการณ์อะไรที่มันจะรุนแรงนะแต่เหตุการณ์อันนี้ที่มาทำคลิปก็คือถือว่าค่อนข้างที่จะรุนแรงนิดนึงอะครับ เพราะว่าปกติแล้วเราจะขายคันเนี่ยไม่เกิน สามถึงสี่พัน บาทแต่พอดีนะวสินบอกว่าแกอยากได้คันตัวนี้มากซึ่งมันมีมูลค่านะครับราคามันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะฮะทีเนี้ย เล่าให้ฟังก่อนว่าเวลาผมแพ็คสินค้าเนี่ยก็จะใช้ท่อ พี วี ซี ขนาดสองนิ้วนะครับแล้วก็คันเบ็ดที่มีซองมาเนี่ยนะอ้นก็จะพันหัวท้ายด้วย bubble นะครับแล้วก็เสียบเข้าไปในกระบอกในกระบอกเนี่ยจะเหลือช่องว่างทั้งหัวทั้งท้ายนะครับนะอ้นก็จะตัด bubble นะครับรองทั้งหัวทั้งท้ายอีกทีหนึ่งแล้วก็ตัดกระดาษแข็งนะครับกระดาษกระดาษลังนะครับเป็นวงกลมเท่ากับกระบอกนะปิดไว้แล้วก็ติดด้วยสกอตเทปสีแดงนะครับเอ่อเขียนว่ากันแตกนะครับพันรอบทั้งหัวทั้งท้ายเลยนะฮะป้องกันส่งอย่างนี้มาเป็น สี่สิบห้าสิบ คันละก็ไม่มีปัญหาพอดีคันนี้ก็ใส่แพ็คไปเหมือนเดิมครับส่งไปเหมือนเดิมพอสินค้าไปถึงคุณน้าวสินเนี่ยก็ สินค้าถูกแกะครับ แล้วแกะไม่ได้แกะแล้วนะอ้นจะเขียนด้านด้ามด้านปลายแล้วก็จะแจ้งลูกค้าว่าให้แกะจากด้านด้ามดึงออกมานะ อันเนี้ยมันโดนแกะที่ด้านปลาย แล้วสกอตเทปสีแดงกับตัวกระดาษแข็งหายนะครับแล้วติดเป็นสกอตเทปใสมาซึ่งนะอ้นไม่ติดแบบนั้นแน่นอนนะครับ มันก็มีความพยายามแกะของที่จะลักทรัพย์แหละครับผมนะจากขนส่ง ก็เลยตกใจพอน้าวสินแกะออกมาปุ๊บเจอเป็นปลายคันหักเพราะว่าเขาแปะจากแกะจากด้านปลายเขาดึงออกมาเนี่ยน่าจะจับโดนเพราะตัวนี้มันเป็นเอ่อ พี อี หนึ่ง นะเวทมันเป็น พี อี หนึ่ง บางมากครับเหมือนคันเหมือนปลายคันตกหมึกเลย หัก คืบกว่า ก็ โหวันนั้นก็เลยเซ็งเลยเครียดเลย ก็ เราเป็นร้านค้าครับเราก็ นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรับผิดชอบเองเบื้องต้นเดี๋ยวผมรับผิดชอบก่อน
Wow.
ผมก็เลยสั่งคันใหม่ให้คุณน้าเลยแล้วตอนแรกก็คิดว่า จะ เอาไปเอาส่งขนส่งเหมือนเดิมแต่ก็คิดมา ไม่เอาดีกว่า ขับรถไปเลยดีกว่าชลบุรีบางเสร่แค่ตรงนี้เองแล้วก็เหมือนกับว่าเราจะได้ไปเจอน้าเขาด้วยว่าเออ เรารับผิดชอบให้อะไรให้นะซึ่งเราก็เป็นร้านค้าเล็กๆนะไม่ใช่ร้านค้าใหญ่เราเลยเรายังรู้จักรับผิดชอบเลยแต่ว่าบริษัทขนส่งที่ทำความเสียหายเนี่ย ตอนนี้ยังเงียบหายเลยคือผมโทรไปแจ้งแล้วเขาก็ให้ผมส่งหลักฐานส่งอะไรอะไรต่างๆมานะ แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาตรวจสอบหลักฐานเรียบร้อยเขาก็จะรับผิดชอบชดเชยเป็นเงินให้แต่ ไม่เกิน สองพัน บาทครับ <laughs> ซึ่งอันนี้โอเคไม่เป็นไรเพราะว่าเราไม่รู้เงื่อนไขแล้วทางร้านที่เราไปส่งเขาก็ไม่ได้แจ้งเราว่าถ้าสินค้ามีมูลค่าเราต้องซื้อประกันเพิ่มอันนี้ก็เป็นความที่เราไม่มีประสบการณ์เพิ่งเปิดร้านใหม่ๆครับ ถ้าราคาหลักหมื่นเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องซื้อประกันเพิ่ม ประกันสินค้าเพิ่ม ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ประกันเพิ่มเนี่ย เอาจริงการส่งสินค้ามันไม่ควรมีการเสียหายอะ ถ้ามันถ้ามันถ้าถ้าถ้าเปิดบริษัทประกันไอ้ประกันไอ้ส่งขนส่งสินค้ามันน่าจะดูแลสินค้าของลูกค้าได้ ให้ดีกว่านี้ครับแต่ไม่เป็นไรอันเนี้ยจริงๆคือก็คือ สองพัน บาทแต่ตอนเนี้ยจะเดือนละ ก็ยังเงียบเลยผมส่งเอกสารครบหมดแล้วจะเดือนหนึ่งละก็ยังเงียบก็ยังไม่นั่นยังยังไม่มีการติดต่อยังไม่มีอะไรมาเดี๋ยวผมก็ค่อยตามอีกทีหนึ่งครับก็จากคัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ผมก็เหลือ สองพัน บาทกับซากคันหักหนึ่งอัน <laughs> โคตรคุ้มเลย ไม่ <laughs> เป็นไรแต่ทีนี้ <coughs> ก็จะเล่าอีกนิดนึงคือ ถ้าโดยปกติแล้วอะ ถ้ามันเกิดความเสียหายจากการขนส่งอะหรือการแพ็กเกจไม่ดีเนี่ยมันเป็นอุบัติเหตุจริงๆอะ ผมจะยอมรับได้นะ แต่อันเนี้ยมันเกิดจากการแกะ เพราะว่าแพ็กเกจมันไม่เหมือนเดิมผมมีหลักฐานส่งไปให้นาวสินวันที่ผมแพ็ค แล้วนาวสินก็ถ่ายรูปวันที่ก่อนแกะมาผมบอกเฮ้ยไม่ใช่แล้วอันนี้คือสินค้ามันโดนพยายามแกะแล้วมันติดมาเนี่ย บับเบิ้ลทุกอย่างหายไปหมดเลย ก็มันเลยรู้สึก มันทำใจไม่ได้นะมันรู้สึกเสียเสียความรู้สึกค่อนข้างมากกับบริษัทขนส่งอันนี้นะครับผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเดี๋ยวนะนะอยากทราบก็ทักมาหลังไมค์แล้วกันครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้นะฮะ แล้วก็พอดีมีนา เอฟ ซี อีกท่านหนึ่งแกโทรมาสั่งรอก แล้วเป็นตำรวจผมก็เลยขอคำปรึกษาแกแกก็บอกว่า เอ้ยนะอ้นแจ้งความได้เลย เพราะว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่อุบัติเหตุจากการขนส่ง แต่อันเนี้ยมันเป็นการพยายามลักทรัพย์ มันมีลักทรัพย์กับพยายามลักทรัพย์เป็นข้อหาเหมือนกันนะครับ เขาก็เลยเอ่อน้าเขาก็เลยบอกว่าให้ผมเนี่ยรวบรวมข้อมูลแล้วก็ไปแจ้งความไว้ เป็นหลักฐาน นะฮะเพราะว่าบางทีมันก็ต้องมีบรรทัดฐานเหมือนกันนะบางทีเราค้าขายตรงไปตรงมาแล้วก็มาเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็ซึ่งการปัดความรับผิดชอบหรือไม่รับผิดชอบเลยเนี่ย ร้านเราต้องเป็นคนรับผิดชอบให้ลูกค้าเต็มๆเนี่ยเราก็คือผู้เสียหายเต็มๆนะครับ นะก็โอเคก็จบไปไม่เป็นไรอันนี้ก็คือมาเตือนภัยแต่เจ้ากรรมนายเวร <laughs> ไม่สิ้นไม่สุด ผมคันนาวีนะครับ นาวีเรียวโกะนาวีผมสั่งเข้ามาเยอะ แล้วก็พอดีเข้ามาสต็อกไว้เยอะอยู่แล้วก็มีลูกค้าสั่งผ่าน Shopee นะครับผ่าน Shopee แล้วทีนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่า Shopee เนี่ยสำหรับร้านค้าเนี่ยถ้าเป็นสินค้าเกินสองเมตรเนี่ยเขาไม่ให้ร้านค้าไป drop ที่ศูนย์นะ เขาจะต้องให้เป็นรถปิกอัพของขนส่งนั้นๆเข้ามารับที่บ้าน นึกออกไหมฮะ พอเวลาออเดอร์มันผ่านเข้ามาปุ๊บผมกดรับออเดอร์กดปริ้นใบปะหน้า อ่ะก็จะเห็นเลยว่าเป็นขนส่งไหนแล้วก็นัดวันรับวันที่เท่าไหร่เรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้เจ้ากรรมก็ เป็นขนส่งเจ้าเดิมที่ผมยังมีปัญหาเขาอยู่ นะฮะ สามคัน ไม่เข้ามารับสินค้า ซึ่งเวลาพอผมกดรับออเดอร์แล้วผมแพ็คของเสร็จแล้วในวันเนี่ยผมจะแพ็คของในวันแล้วผมก็จะส่งให้ลูกค้าทางข้อความใน Shopee ให้เขาดูเออผมแพ็คอย่างนี้นะเออรบกวนตรวจสอบก่อนก่อนแกะหรืออะไรอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็ ส่งวันนั้นเลยแล้วก็พอดีลูกค้าสั่งมาวันศุกร์ผมก็แพ็คของวันศุกร์เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์ผมมีภารกิจที่เดินทางไปประจวบ นะฮะก็เลยไม่ได้อยู่แต่ว่าฝากคุณแม่ไว้ว่าเดี๋ยวปิกอัพเข้ามารับเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ไม่มารับ ไม่มี message ไม่มีการติดต่อไม่มีการบอกแล้วก็เงียบหายแล้วพอดีผมก็อยู่กลางทะเลด้วยอะไรด้วยก็ ก็เลยไม่ได้ตามไม่ได้อะไรจนคุณแม่โทรมาตอนเย็นวันอาทิตย์ว่าไม่มีเข้ามาผมก็เลยโทรเข้าไปที่บริษัท ขนส่งอันเนี้ยนะครับ ก็บอกว่า ไม่มีตัว เลขพัสดุนี้เข้ามาในระบบเฮ้ยผมบอกเป็นไปไม่ได้ Shopee พอกดรับพินใบป่าหน้ามันมีเลขขึ้นแล้ว ขนส่งคุณแล้วแล้วก็วันนัดรับสินค้าแล้ว แล้วก็บอกโอเคเดี๋ยวจะตามให้ แล้วก็หายไปจนทุกวันนี้ก็ยังไม่มีติดต่อกลับมา จนลูกค้าผมยกเลิกสินค้าทั้งหมด เดือดร้อนสิครับ มันเกิดอะไรขึ้นกับผม นะฮะ เนี่ยแหละครับผมอาจจะต้องเลิกขายใน Shopee ด้วย อันนี้บอกตรงเรียนตรงๆเพราะว่าไม่งั้น ลูกค้าบางท่านเข้าใจครับผมอธิบายแล้วแต่แกต้องรีบใช้อะไรเงี้ยแต่ลูกค้าบางท่านไม่เข้าใจหาว่าผมไม่ส่งสินค้าให้เพราะว่าในระบบของลูกค้าจะขึ้นว่ากำลังนำส่งเอ้ย กำลังรอ อะไรนะมันจะขึ้นมันจะขึ้นที่ลูกค้ามันเขาจะไม่รู้ว่า รอรถเข้าไปรับอะไรอย่างนี้นะเขาจะรู้แค่ว่ากำลังรอส่งสินค้า รอร้านค้าส่งสินค้าแต่จริงๆคือปิกอัพมันไม่เข้าไปรับผม <laughs> ผมแพ็คผมแพ็ครอไว้นานแล้ว นะฮะก็ต้องขออภัยนะจริงๆว่า เข้าใจผมนิดนึงครับผมไม่เคยล่าช้ากับกับการส่งสินค้าหรือการแพ็คของนะเพราะว่ามันเกิดจากอันนี้จริงๆมันผมทำอะไรไม่ได้จริงๆนะฮะก็ฝากไว้นิดนึงแล้วกันนะครับผมแล้วก็เนี่ย ผมรับผิดชอบลูกค้าครับเป็นร้านเล็กๆยังรู้รู้จักรับผิดชอบลูกค้าและนี่ผมก็เดินทางจากกรุงเทพ กำลังไปชลบุรีบางสะเลไปหาน้าวสินเพื่อเอาสินค้าไปส่งให้ถึงมือนะแสดงความรับผิดชอบด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ถือโอกาสไปทำคลิปรีวิวสินค้ากับน้าวสินที่บ้านเลยนะเอาละครับ ได้แค่นี้แล้วกัน <laughs> ก็บ่นให้ฟังเฉยๆครับมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมามันก็ถ้ามองอีกมุมก็คือเป็นประสบการณ์ที่ดีครับก็จะได้รู้หลายๆอย่างนะฮะก็ทั้งหลากหลายทั้งการส่งสินค้าหรือว่าจะต้องซื้อประกันเพิ่มเติมหรือซื้ออะไรเพิ่มเติมนะฮะก็อาจจะต้องดูรายละเอียดให้มันลึกกว่านี้อีกหน่อยแล้วกันนะฮะอ่ะงั้นเดี๋ยวตามผมไปชลบุรีนะครับไปหานาวสินละเดี๋ยวเราจะไปรีวิวคัน Shimano Game Type Light Jig คันเจ้าปัญหานี้กันนะครับผมตามผมไปเลยครับชลบุรี บางสะเล สวัสดีครับผมนะครับอันนี้ก็ถึงแล้วนะนาวสินนะครับผมชลบุรีโอ้โหรถติดอย่างแรงเลย <laughs> เดี๋ยวก่อนนั้นนะให้ดูก่อนสภาพแพ็กเกจของผมนี่ น้ำตาจีไหล <laughs> ดูครับ ผมไม่มีแน่ติดสกอตเทปใสอย่างเงี้ยนะว่าสินรับมาบอกโบมาอย่างนี้เลยนะอ้นแบบโอ้โหไอตัวกระดาษมันก็หายไปด้วยนะ กระดาษที่เป็นกระดาษแข็งรองครับ นะ โอเค นี่ครับก็สภาพกระบอก สภาพกระบอกอยู่ดีครับ แต่สภาพคันเบ็ดของผม เนี่ยแล้วก็อันนึงที่เนี่ยตอนก่อนส่งเนี่ยผมบอกนะว่าสินแล้วว่าพอดีซองผ้ามันเป็นแบบหนาเนาะแล้วป้ายเขาห้อยแหมห้อยสปายเลยห้อยตรงนี้ก็ไม่ได้ด้วยนะแล้วมันมีพวกคู่มือครับมันหนามันหนักแล้วเวลาอย่างเงี้ยมันแอนมันถ่วงมันแอนผมก็บอกผมก็เอาแล้วก็หนังยางรัดไว้อย่างนี้แล้วก็บอกนะเขาว่าเวลาแกะให้ระวังตัวนี้นิดนึงผมก็เสียวเพราะว่าปลายคันมันค่อนข้างจะอ่อนเนาะ
ถ่วง
เดี๋ยวมาดูคันของผมที่หักก่อนแล้วกันนะ <laughs> เล่นเอาเอือมเลยเหมือนกัน
มีปลายรัดไว้อยู่นี่
อ๋อโอเค
เดี๋ยวจะหล่นหักไปอีก
แต่ค่ะ <laughs> ไม่ครับแต่แต่โอ้แต่ว่าแต่เนี่ยดูหักเรียบร้อย
<laughs> จะงานเข้าซ้ำซ้อน
แต่โชคดีมันมันหักตรงชิดไกด์พอดีเลยนะ
อย่างอย่างนี้เรียกว่าโชคดี
อ่าต่อ โชคดีโชคดีนะ <laughs> โอ้โหเล่นผมซะแล้ว <laughs> นะนี่ครับหักนะครับปลายหัก นะ อ่าจากตัวคันอะไรอยู่นะครับนาเขาก็เก็บ ไอ้นี่ไว้ให้ผมเรียบร้อยละ ก็เดี๋ยว ซ่อมเอาไว้ใช้เอง <laughs> อย่างที่บอกครับผมนะทีนี้อันนี้ครับน้าประสินลองอันนี้ เบิกมาใหม่ให้เลยครับแล้วก็จริงๆแพ็กเกจของอันนี้ด้ามอยู่ด้านนี้ผมติดไว้เป็นสัญลักษณ์เวลาแกะเราแกะด้านนี้
อืม
ผมเบิกมาให้ใหม่เลยนะก็เดี๋ยวมา unbox ไปพร้อมๆกันเลยก็ได้ครับผมเมื่อเช้าก่อนผมเดินทางมา ผมแกะเช็คอีกที
อืม
<laughs> เสียวสันหลังจริงๆ นะครับแกะออกมาโอเคด้านนี้ครับ ปึ๊บ เขาก็จะมีแผ่นกระดาษรองมาให้อย่างนี้
อืม เนี่ยมันต้องมีตัวดามนะผมว่า
ใช่มันต้องมีตัวดามอย่างนี้แต่กล่องกล่องกระดาษนี้ก็ไม่คารนามือเขาหรอกครับ โอ้ย สมบูรณ์แบบ <laughs> สมบูรณ์แบบนะครับผม
<laughs> มันต้องล้วนขนาดนั้นเลยเหรอ
สวยถูกใจไหมครับนะ
ครับ
ก็ถือโอกาสว่าวันนี้ได้มาเยี่ยมเยียนหมู่บ้านน่าอยู่มากเลยอะ ลองเช็คดูของดูกันครับ
ปกติผมก็ไม่ได้ใช้คันคันแรกๆกันที่ซื้อแพงขนาดนี้
<laughs> ปกติผมก็ไม่ค่อยขายคันแพงและอย่างที่บอกว่า
อืม
ผมขายเลียวโกะขายคันอื่นนะพันกว่าบาท สองพัน กว่านะไม่เกิน สามพัน นะ สี่สิบห้าสิบ คันแล้วนะตั้งแต่เปิดร้านมานะไม่เคยเจอเหมือนกันสงสัยไอ้คันเนี้ยมันจะมีออร่า <laughs> ทะลุกระบอกออกมา โอ้โหแจ็คพอตจริงๆเจอแจ็คพอตจริงๆครับ นะสวยนะเป็น SLJ นะครับ Super Light
ครับ ไปดูพวกญี่ปุ่นเขาตกเนาะโอ้โห
ครับ
อ่อน
ครับ ถามถามนะว่าสินก่อนว่า
เล็ก
ตัดสินใจยังไงถึงเลือกรุ่นนี้เออเอาเพราะว่าเอาจริงๆตอนแรกคือผมผมว่าผมไม่ค่อยไม่ค่อยเล่นงาน
เอางี้
SLJ
ผมก็เพิ่งตกมาปีกว่าพูดง่ายๆกลับกลับมาตกพวกแนว
ครับ
jigging เนี่ยเพิ่งเล่นปีกว่าแต่ทีนี้ก็
ครับ อ่าฮะ
การตัดสินใจก็ เขาเรียกอะไรถ้าเราเอ่อต้องหาข้อมูลแต่ทีนี้
หาข้อมูลก่อนไหมครับ
ข้อมูลทีนี้ เราไม่ได้จับคันจริงมันก็ลำบาก
ครับ
อันนี้ก็ไปร้านพูดง่ายๆเราไม่ไม่ชอบขับรถก็ไปเต็มที่ก็ศรีราชา
ครับ
ก็ไปหาดูคันว่าเขามีคันแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ไปจับดู
อืม อืมมัน SLK ต่อโคนนะ SLJ ต่อโคน
อันเนี้ย ถามว่าคันยี่ห้ออื่นดีไหม
ครับ
ถามว่าเราก็อยากจับทุกคันเนาะแต่มันก็ไม่มีร้านไหนที่เขามีครบ
ใช่เพราะว่าเพราะว่าเอาจริงๆนะผมพอตั้งแต่พอมาทำอุปกรณ์ตกปลาเองแล้วเนี่ย
ให้เลือกสารพัดอะไรเงี้ยไม่มี
ผมมองว่ามัน มันลงทุนสูง มันมันสต็อกสินค้าสูงอย่างอย่างเนี้ยหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเนี่ยสต็อกของถ้าลงของสักห้าหกคันนี้ก็ไปล่อไปจะแสนกว่าแล้วนะ
อืม แต่อันนี้ก็เลยมัน เราไม่ได้เทียบกับคันอื่นเพราะฉะนั้นก็เลือกแบรนด์ชั้นนำ
ครับ
เพื่อความชัวร์
ใช่ก็อันเนี้ยเดี๋ยวผมเอาคันของผมรีวิวให้ละกันเนาะคันของน้าสมบูรณ์แบบแล้วผมไม่ค่อยกล้าสัมผัสเยอะละ <laughs> น้ำตาจะไหล <laughs> นะฮะก็อันนี้เดี๋ยวว่าสเปคกันเลยนะผมพอดีหาข้อมูลมาให้คร่าวๆแล้วแต่นะแต่เชื่อว่าน้าวสินก็ยังพอหาข้อมูลได้อยู่นะฮะรูปลักษณ์ภายนอกนะอันนี้มันจะเป็นสอง
ครับครับ
สองท่อนต่อโคนนะครับ อันนี้ตัวโคนเนาะแล้วก็อันนี้ตัวปลายนะครับ นะโลโก้ Game Type นะครับ Game Type Light Jig นะฮะ ตัวตัวนี้ก็เป็น ไกด์รู้สึกว่าที่ผมดูมาจะเป็นของ Shimano เองเลยนะ โอเคลาย X-Cross นะครับ นะตัวของที่นาวสินเลือกมาเนี่ยจะเป็น Shimano Game Type Light Jig นะครับผมรหัสนะครับ เอส หกห้า หกห้า นี่ก็คือหกฟุตห้าอยู่แล้วนะครับศูนย์ศูนย์นี่ก็คือเป็นรหัสของเอ่อของของเขานะสาย พี อี นะแล้วก็ เอฟ เอส รหัสต่อท้าย เอฟ เอส นี่คือ Full Solid นะครับผมนะสเปคนะครับสเปคก็คือความยาวเนี่ยหกฟุตห้าก็คือประมาณหนึ่งเมตรเก้าสิบหก นะครับผมสองท่อนต่อโคนนะฮะน้ำหนักคันเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้ากรัม นะฮะเวทเหยื่ออยู่ที่ สิบถึงแปดสิบ กรัมที่ใช้อยู่หลักๆนะเวทสาย max ก็คือ พี อี หนึ่ง ก็คือรหัส โอ โอ รหัสศูนย์ศูนย์นี่เขาน่าจะเป็น พี อี หนึ่ง อยู่แล้ว นะฮะ ก็สวยเลย ดูนะฮะอันนี้ด้ามก่อน พอดีพื้นที่นั่นหน่อยนะ <laughs> ก็เลยคันนี้รีวิวยากมากนะครับนะ อันนี้เมื่อกี้ก็คือสเปคคร่าวๆนะส่วนเทคโนโลยีครับนะ Spiral Echo X-Cross นะครับมันก็จะเป็นชั้นเกลียว ชั้นเกลียวของ blank อ่า Spiral X-Cross ไม่ใช่ชั้นเกลียวมันก็คือคือตัวเนื้อ blank เนี่ยครับมันจะ ประกอบด้วยคาร์บอนหลายๆชั้นพันรอบกันก็คือ spiral เนี่ยมันไม่ใช่ X-Cross นะ เอ่อมันจะเป็นเกลียวเป็นชั้นหนึ่งที่เป็นเกลียวเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะก็คือหนึ่งชั้นเพื่อที่อันนี้ตัวนี้เขาเคลมไว้ไว้ที่ว่ารับแรงบิด แรงดึงได้ หนึ่งจุดสี่ เท่านะแล้วก็แรงบีบตัวเนี่ยได้ สองจุดห้า เท่า เทียบกับรุ่นก่อน เทียบกับรุ่นก่อนก็คือเขาจะมีชั้นเกลียวเนี่ยเพิ่มขึ้นมานะครับอันนี้คืออันที่หนึ่งนะแล้วก็จะเป็น High Power X นะครับ High Power X ก็คือลาย X-Cross เป็นผ้าเทปพันลาย X-Cross เนี่ยเขาจะ พันองศาที่ต่างจากเดิมนะก็คือช่วยในเรื่องการเหนียวนะครับผมแล้วก็ เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับคัน
เพิ่มแบงค์เวลา
ใช่และ power lift เพิ่ม
เวลาเออ power lift
power lift เพิ่ม power lift แล้วก็เวลาถ้าจังหวะงัดผิดจังหวะบิดซ้ายบิดขวาอะไรเงี้ยครับตัว X-Cross เนี่ยมันจะช่วยได้
แล้วผมใช้อีกรุ่นหนึ่งมันจะไม่มีตัวนี้มันจะทำให้คันมันยวบเวลาเรา
อ่าอ่ามันจะย้วยหน่อยใช่
เล่นปลาก็จะ มันมันก็จะนาน
ใช่ใช่แต่ตัวนี้ก็คือ power lift มันน่าจะบิดซ้ายบิดขวามันก็น่าจะอยู่ให้ให้ตัวได้อยู่เนาะอ่าตัวต่อไปนะครับผมเป็น X Guide นะครับ X Guide นี่ก็คือเป็นไกด์ฟูจิแหละครับทรง K นะเอ่อเฟรมไทเทเนียมนะครับแล้วก็ข้างในเป็นวงซิกนะฮะของของนั่นแต่ว่าในคู่มือของที่ผมไปหาข้อมูลมาเขา ใช้ รหัสว่า X Guide นะเคลมว่าเป็นของ Shimano แต่อันนี้ก็คือฟูจิน่าจะผลิตให้ละครับก็คือทรง K นะครับขาจะยาวนะครับป้องกันเวลาสาย ไหลออกเนี่ยมันก็วงตีพอดีมันก็จะไม่ไม่ตีกับตัว blank มันทำให้ให้ให้ไหลลื่นออกไปได้ง่ายนะฮะส่วนก็ต่อไปก็เป็น High Power X Full Solid นะครับเป็นโครงสร้างเสริมการป้องกันนะครับการบิดตัว และยังคง action ของคันไว้ได้เหมือนเดิมนะฮะอันนี้เทคโนโลยีต่อมานะครับผมส่วนเทคโนโลยี ที เอ เอฟ T อ่า Tough Tough Tech หรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ เพราะ Tough Tech นี่ก็คือพัฒนาปลาย <laughs> พูดถึงปลาย <laughs> น้ำตาจะไหล พัฒนาปลายให้มีความทนทานมากกว่าปลายทั่วไปนะครับถึงสามเท่านะครับรับน้ำหนักได้ดีขึ้นถึงห้าเท่าไอ้รับน้ำหนักเนี่ยก็คือเวลาเราสู้ปลาปกตินะไม่ใช่การไปจับดึงออกมาแล้วบิดทำให้หักแบบนี้นะคืออันนี้หักไม่ได้หักจากการไอใช้งานทั่วไปอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมถือว่า action เวลามันรับเนี่ยมันก็ได้ได้ได้อยู่แล้วล่ะครับผมนะเทคโนโลยีทีนี้ต่อไปตัวสุดท้ายก็คือ ซี ไอ โฟร์ ครับผม ซี ไอ โฟร์ เนี่ยก็ อ่าตัวนี้ครับพวก resist ต่างๆนะครับมันเป็นวัสดุของ เหมือนใส่ในรอกทั่วไปนะครับก็คือมีน้ำหนักเบานะครับทนการกัดกร่อนของน้ำเค็มพวกอะไรอย่างนี้ด้วยนะ ก็คือ resist ทำมาสวยเลยแหละ นะมีแหวนแต่งมีอะไรของ Shimano เรียบร้อยนะครับด้ามโฟม อี วี เอ นะ ตรงนี้ก็จะเป็นวัสดุ ซี ไอ โฟร์ นะครับเทคโนโลยีสุดท้ายนะครับที่ ที่ทำขึ้นมานะฮะ โอเค ก็ เทคโนโลยีมีแค่นี้ครับนะถือว่าเป็นคันที่
ไม่มีเทคโนโลยีได้ปลาเยอะขึ้นมีไหม
อ๋องั้นเราต้องไปออกทริปกันบ่อยๆแล้ว <laughs> นะเขาก็นะวสินเขาก็จะเอามาประกบกับซัตเทนนะครับ ซี สามพัน นะ
ลองให้ดู
สวยเลย รอกของน้าเขาสวยเลย น่าใช้ นะฮะก็สรุปก็มีเท่านี้นะครับเทคโนโลยีของคันนะแล้วก็อย่างที่เรียนครับว่ามันเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยแต่อาจจะไม่ใช่อุบัติเหตุแล้ว <laughs> เกิดจากการเจตนาอ่ะโอเคเดี๋ยวผมไปดูนี้นี่นะครับนาเขาประกบกับซัตเทนสวยเลย super light jig แม่ ผมยังไม่เคยคิดซื้อใช้แต่ตอนนี้ได้ใช้แล้วล่ะ
อย่างนี้เราอย่างนี้เราไปเคลมยังไงไปบริษัทซ่อมมีไหมเราไปทำยังไงดี
เออผมหาในเพจแล้วนะอ่าใช่เดี๋ยวมันจะมีการซ่อมอยู่สองวิธีครับที่ผมหาข้อมูลมานะคือเขาจะเอาเป็นแกนไฟเบอร์ครับแต่ว่าผมดูแล้ว
เผื่อเป็นความรู้ให้เพื่อนๆนะ
อาจจะไม่ได้ซ่อมแบบแรกนะเพราะว่ามันไม่มีรูเสียบแล้ว
เดี๋ยวเอาขั้นแรกก่อนเราจะต้อง ซ่อมกับใครซ่อมทั่วไปหรือซ่อมกับบริษัทหรือ
บริษัทซ่อมไม่ได้
ซ่อมไม่ได้ใช่ไหม
ใช่บริษัทเขาไม่ไม่ได้รับซ่อมพวกนี้อยู่แล้วเราต้องหาช่างซ่อมแต่ ที่ผมดูข้อมูลจริงๆคือสมัยก่อนนะผมจะบิ้วคันพวกตกปลาบึกช่างบ้านเราฝีมือดีนะช่างซ้ำเอ่อบิ้วคันแล้วก็พวกซ่อมซ่อมคันเนี่ยช่างเราฝีมือดีทีเนี้ยวิธีซ่อมอ่ะมันก็จะมีซ่อมอยู่สองแบบคืออันแต่อันนี้มันไม่ปลายมันเล็กจัดครับมันไม่มีแกนในละคือจริงๆเขาก็จะเอาโคน อันนี้ของน้าใช่ไหม <laughs> ผมจะคือเนี่ยครับถ้าเกิดว่าปลายคันเนี่ยเรายังเหลือรูเสียบอยู่ใช่ไหมครับเขาก็จะหาแกนไฟแกนคาร์บอนนะครับเสียบเข้าแกนใน แล้วตัวเนี้ยเสียบเข้า
สวม
สวมแล้วเขาก็จะพันผมก็คิดว่าเอ้ยเออในนี้หักข้อมันพันตรงนี้มันก็แทบจะไม่เห็นใช่ไหมฮะแต่ของเพื่อนผมเคยหักตรงกลางเนี้ย แล้วพอพันตรงนี้มันปูด
อืม
มันเสีย action ตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันติดตรงนี้ได้เนี่ยแล้วมันพันข้อได้เนี่ย มันก็แทบจะไม่ไม่ไม่เสีย action อยู่แล้วเพราะมันเป็นเป็นตัวพันไกด์อยู่แล้วในในละแวกนี้แต่อันเนี้ยผมมองดูแล้วไม่ได้ละ ซ่อมแบบนี้ไม่ได้ทีนี้มีอีกวิธีหนึ่งคือเขาก็จะเอาปลาย solid มาเสียบ คือเอาปลายใหม่เลยสวมเข้านี่ใช่ครับแล้วก็พัน
อีกตัวหนึ่งไปเลย
ก็ได้เหมือนกันก็ action ก็ไม่เต็มร้อยอยู่แล้ว
ก็ต้องต้องรับสภาพเพราะว่ามัน
ก็แต่ก็ใช้งานได้ ใช่ต้องรับสภาพใช้งานได้เหมือนกันนะฮะก็ ผมมีน้าท่านหนึ่งแหละขอเบอร์แกไว้แล้วแหละว่าเดี๋ยวถ้าคันมาแล้วผมอาจจะส่งไปให้แกดูอาจจะไปหาแกอีกทีหนึ่งแต่ว่าถ้ามีน้าๆท่านใดนะครับรู้จักช่างซ่อมคัน ถ้าสงสารผมก็ <laughs> คอมเมนต์ส่งให้หน่อย <laughs> นี่เท่ากับผมมาเจอคันหักสองคันแล้วนะแต่ไม่ไม่ใช่ที่ขายนะคันที่แล้วเนี่ยซื้อซื้อเขา
อืม
ซื้อน้องที่ชลบุรีนี่เหมือนกันเป็นอ่าคัน Storm Micro Jig Storm แล้วแกก็ถ่ายวิดีโอมาว่าปลายยังอยู่ครบหมดทุกอย่างแต่น้องเขาแพ็คไม่เป็น เขาแพ็คไม่ได้ใส่หัว bubble หัวท้ายเหมือนผมแล้วเวลาพวกขนส่งมาเนี่ยเขาจะพุ่งเหมือนพุ่งกระบอกขึ้นรถ และไอเนี่ยมันน่าจะไปกระแทกกับปลายที่ปิด
แล้วของเราจะกรณีเดียวกันไหม
มันก็หัก ไม่ครับเพราะของผมเนี่ยอย่างที่เรียนครับคือเวลาผมแพ็คเนี่ย เอ่อคันอยู่ในซองอย่างนี้ใช่ไหมครับ ผมจะห่อ bubble มาแต่วันที่น้าแกะไม่อยู่แล้ว
มีอะไรเลย
bubble ผมไม่อยู่เลยนะผมจะห่อปลายคัน ผมจะห่อด้ามคันแล้วก็ตัด bubble อีกสองชิ้นนะครับ ใส่ไปในช่องว่างระหว่างหัวกระท้ายแล้วถึงจะปิดกระดาษแล้วก็พันด้วยเทป ส่งมาสี่สิบคันแล้วไม่เคยเจอ <laughs> ก็ถึงบอกว่า
มันมันมีแววตั้งแต่โทรมานะแกะด้านด้านนี้ด้าน ผมก็ว่า
แต่ แต่
ของทำไมมาไม่ถึงมันเลยมันควรจะมาถึงก่อนหน้านั้นวันหนึ่งแล้วมาช้าไป
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ผิดปกติ
ทีเนี้ยผมอ่ะผมผมแต่ผมอาจจะโทรบอกอย่างนี้ลูกค้าทุกครั้งว่านะแกะด้านด้ามนะครับอะไรเนี้ยครับระวังเวลาดึงออกมาดึงด้านด้ามออกอะไรเงี้ย
อืม อืม
ไม่เป็นไรครับถือว่าฟาดเคราะห์ไปแล้วก็อย่างที่บอกครับว่า วันนี้ก็เหมือนได้มาหานาวสินด้วย นะก็ได้มาคุยได้มาแวะเยี่ยมเยียนแล้วก็เป็นคอนเทนต์ไป
อืม
<laughs> ถามว่าขับรถมาคุ้มไหมไม่ไม่คุ้มหรอกครับ
แต่ปกติถ้าผมก็ไม่กล้าซื้อกับใครนะสมมติว่าของราคาหลักหลักเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
นี่ผมก็ไว้ใจนะอ้นถึงสั่ง
อ๋อเนี่ยแหละผมถึงบอกว่าผมเสียไม่ได้ผมสั่งคันใหม่ให้ดีกว่าแล้ว ตอนแรกว่าจะส่งไม่ส่งดีกว่ามาเองเลยดีกว่า
สาเหตุที่ไว้ใจเราก็คือเราคุยกันทางโทรศัพท์แล้วก็ดูอ้นรีวิวของรีวิวอะไรก็
ครับ อ๋อได้ขอบคุณมากเลยครับ <laughs> เนี่ยแหละครับก็เป็นเอฟซีด้วย
ปกติก็คงเอาจริงไม่มีใครอยากซื้อแบบของนี้ออนไลน์หรอก
ถูก ถูกผมถึงไม่
มันเสี่ยง
ผมยังไม่เอามาขายเลยยังไม่เอามาขายเลย นะฮะก็ฝากนะนะ เอฟ ซี ไว้นิดนึงแล้วกันนะครับเมื่อกี้ต้นคลิปที่ผมบอกเตือนภัยเกี่ยวกับการขนส่งแล้วก็บอกแตะไปแล้วว่าเราจะต้องทำยังไงนะเวลานั้นมาจริงๆนะที่เป็น เอฟ ซี เหมือนกันท่านหนึ่งอ่าเป็นตำรวจแกก็แนะนำผมแล้วนะบอกว่าให้ผมไปแจ้งความได้
อืม
เพราะว่าอันเนี้ยถ้ามันเป็นอุบัติเหตุจากการขนส่ง มันยังรับได้เรายังรับได้ในส่วนตรงนั้นว่าเออมันเป็นการแพ็กเกจหรืออะไรของเราไม่ดีแต่ในกรณีนี้มันเป็นกรณีแกะ เขาบอกว่ามันจะมีข้อหาพยายามลักทรัพย์ มันมีลักทรัพย์แล้วก็พยายามลักทรัพย์
เราก็จะพูดว่าแกะเขาก็ไม่รู้นะเราไม่ได้เห็นว่าตอนเขาแกะแต่ว่ามันไม่เหมือนเดิม
แต่ สกอตเทปใสมันไม่ไม่มีแน่นอน
เออคือมันไม่เหมือนเดิมมันไม่ไม่ไม่ใช่สภาพที่เราแพ็คมา
ใช่ใช่ ไม่ไม่สภาพที่ผมถ่ายรูปมามันคนละสภาพกัน
อืม ก็
คนละสภาพกัน เนาะ
ประมาณนั้น
ใช่นะก็ฝากไว้นิดนึงแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรก็มารีวิวอาจจะแบบรีบๆหน่อยนะเพราะผมขับมาก็เพิ่งมาถึงแล้วก็ปุบปับปุบปับก็ก็ต้องขอบคุณนาวสินอีกทีนึงนะครับผมที่ไว้ใจที่ร้านลงเลฟิชชิ่งช็อปนะครับแล้วก็ผมก็พยายามบริการให้อย่างดีอันนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์แล้วก็
ครับครับ
เอามาแนะนำให้นานา รับทราบไว้เผื่อ ครั้งหน้าเจอหรืออะไรเงี้ยเป็นประสบการณ์ไปด้วยครับเจอมาแล้ว นะงั้นวันนี้ไม่มีอะไรครับผมฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไง อี พี หน้าจะไปไหนหรือยังไงก็ฝากไว้นิดนึงเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวอาจจะชวนนาวสินไปลงเรือเรามั่งก็ได้นะ <laughs> ถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวที่จังหวัดประจวบ
ครับยินดีครับ
นะครับผมงั้นวันนี้ไปก่อนละกันนะครับผมสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บบ๊ายบาย ขอบคุณมากครับนะ